สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สองทับหนึ่ง วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในเรื่องการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหนึ่งหลักกันต่อเลยนะคะ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหก
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสองสี่เก้าสามสิบหกสี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด
สูตร
เรามาดูตัวอย่างการหาผลคูณกันต่อนะคะ มาดูข้อที่หนึ่ง เจ็ดคูณแปดหรือแปดคูณเจ็ดนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ โดยที่นักเรียนสามารถท่องสูตรคูณเอง หรือดูในแม่สูตรคูณได้นะคะ เจ็ด แปด ก็คือห้าสิบหกนะคะ คำตอบที่ได้ ส่วนข้อสอง สี่คูณแปดหรือแปดคูณสี่ คำตอบก็คือสามสิบสอง ข้อสาม สามคูณเก้าหรือเก้าคูณสาม เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ข้อสี่ สี่คูณเก้าหรือเก้าคูณสี่ เก้า สี่ สามสิบหก ข้อที่ห้า หกคูณอะไรแล้วได้ผลลัพธ์คือห้าสิบสี่ เราก็หาในแม่หกนะคะ หก อะไรคะ หก เก้า ห้าสิบสี่ ข้อที่หก สามคูณอะไรแล้วได้สิบแปดก็คือ ดูแม่สามนะคะ สามคูณ หกใช่ไหมคะเท่ากับสิบแปด ข้อที่เจ็ด ห้าคูณอะไรแล้วได้ผลลัพธ์คือสี่สิบ นะคะก็ดูแม่ห้า ห้าคูณแปดหรือแปดคูณห้าใช่ไหมคะ ส่วนข้อที่แปด เจ็ดอะไรคูณแล้วได้ผลลัพธ์คือสี่สิบเก้าเราก็ดูแม่เจ็ด เจ็ดคูณ เจ็ดใช่ไหมคะเท่ากับสี่สิบเก้า เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันต่อกันเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะในหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ข้อที่หนึ่งพ่อปลูกมะม่วงแถวละหกต้นจำนวนเก้าแถวพ่อปลูกมะม่วงทั้งหมดเราก็เอาหกนะคะคูณเก้า เก้าคูณหกหรือหกคูณเก้าเท่ากับ ห้าสิบสี่ต้นใช่ไหมคะ ข้อที่สองแม่มีขนมเค้กแปดกล่องกล่องละสามชิ้นแม่มีขนมเค้กทั้งหมดจุดจุดจุดชิ้นแล้วก็เอาแปดกล่องกล่องละสามชิ้นมาคูณกัน แปดสาม ยี่สิบสี่ แล้วก็เขียนคำตอบลงไป ข้อที่สามหอประชุมมีเก้าอี้วางอยู่เป็นแถว เก้าแถวแถวละแปดตัวหอประชุมมีเก้าอี้วางอยู่ทั้งหมด จุดจุดจุดตัวแล้วก็เอาเก้าคูณแปดใช่ไหมคะ เก้าแปดเจ็ดสิบสองนะคะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ